โรยเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก อืม กินกับผักพายคือเก่าจ้ะ ตำเองคือเก่า สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องมากินส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องตำแบบนัวๆเลยค่ะตำเองนะคะเด้อแล้วก็ที่เด็ดของเฮาค่ะมื้อนี้มื้อนี้เฮามีกุ้งนำค่ะพี่น้องนี่กุ้งฝอยค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินส้มตำโรยหน้ากุ้งฝอยนะคะนี่ล้างแล้วเนาะค่ะเนาะ โรยเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก อืม โรยลงไปเลยค่ะ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเด้อค่ะเด้อพอดีคิดอีหยังบ่ออกพี่น้อง คิดอยากคิดอะไรไม่ออกบอกส้มตำว่าซั่น ได้กุ้งมาพอดีค่ะก็เลยแบบคิดเมนูนี้ก็เลยอยากแนวนี้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องคะมากินนำกันแซ่บๆค่ะบัดนี้ผักมื้อนี้นะคะก็จะมีผักพายคือเก่าค่ะแล้วก็จะมีผักเสริมเนาะค่ะเนาะอันนี้นี่บ้านหนูเอิ้นเอิ้นว่าผักเสริมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะพี่น้องมาค่ะมากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะจัดเลยค่ะน้ำลายแตกแล้วค่ะพี่น้องนี่กินเลยค่ะ พาดเบิ่งพี่น้อง อืม กินกับผักพายคือเก่าจ้ะ ตำเองคือเก่า อืม เบิ่ง น้ำมันเป็นตานัวแห้ง อืม ตำบักหุ่ง กินยามใดก็บ่เบื่อจ้ะ อืม อืม ตำใส่พริกแห้งพริกสดตามสไตล์หนูคือเก่าจ้ะใส่ทั้งสองอย่างใส่ทั้งสองพริกเลย ครับ กินกับตำบักหุ่งคือเข้ากันดีครับ ยังเหลือเลยพี่น้อง ไม่ได้เอามาหมดไปเลือใส่หมด ถ้าบ่พอได้จังใส่อีกจ้ะ เบิ่ง สีสันแบบ เป็นตานัวแห้ง มีอัน ยอดยอดบวบ ลวกเลยจ้ะเด้อ มานิดนึง เบิ่งลมนะพี่น้อง ลมแบบลมแบบแบบบรรยากาศลมดีค่ะค่ะมื้อนี้ อืม บ่ได้ตำมื้อนี้บ่ได้ตำใส่อันมะเขือขนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปเอา อืม ลมพัดดีค่ะ เบิ่ง สีแบบ เผ็ดแซ่บนัว อืม ขาดไปมือสองมือเนี่ยคิดอยากเลยตำเนี่ย ตำบักหุ่งเนี่ย มักกินจ้ะ อืม ซดน้ำก่อน เผ็ดจ้ะพี่น้อง ตำเองเผ็ดเอง อืม มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับคนมักจ้ะบางคนก็บ่มักบางคนก็มักแบบเนี้ยก็ว่าแซ่บ ทิชชู่ก็หมดพอดีพี่น้อง อากาศดีแท้มื้อนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแล้วค่ะ เผ็ดแซ่บนัวคือเก่ากินพอหอมปากหอมคอนะคะเนาะมากินสู่พี่น้องเบิ่งแซ่บๆค่ะมากินนำกันค่ะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเผ็ดค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ